สิบเออแล้วครับ
ครับผม
ครึ่งครึ่งได้ไหมครับเจ็ดได้ไหม
อ๋อสิบครับ
ไปแล้ว
หรือไม่จำกัดเถียง
เออเดี๋ยวมันจะสองชั่วโมงหมดแล้วดิ
ตีแป๊บนึงนะบางทียังเบอร์เบอร์อยู่เหมือนเมื่อกี้ตกปลาอยู่
เสียงหัวมันดังเหลือเกิน
ตอนตีหลังคนอื่นนี่เบอร์ไหมครับ
อันนั้นตั้งใจครับ
อืม
อ่าครับ เล่นในเล่นนอกครับ
เป่ากันด้วยนะ
เออตีหิ้ว
ตีตีหิ้ว
ได้เรื่องหรือเปล่า
อันนี้คือผมผมต้องคุยกันกันก่อนไหมครับ หรือหรือยังไงครับ ผมต้องตกลงกันก่อนไหม
ตีหิ้วเป็นคนโดนเปิด ตีหิ้วสามารถเลือกได้ว่าจะเล่นในเล่นนอก
แม่งเหมือแป๊บเดียวเอง
กำลังคุยอยู่เงียบๆแป๊บนึง
เล่นเล่นไหนก็ได้ครับ เล่นไหนก็ได้ครับ
ครับมังกรฟ้าโอเคไหม
โอเคครับ
โอเคครับอ่าโอเค ทั้งคู่ตกลงทะเลาะวิวาทกันนะครับ
ครับผม
อ่า ขอถามเหตุผลในการทะเลาะวิวาทครั้งนี้ครับ
เออไรฟอร์ดพูดไหมครับ
อ่า ก็ได้ครับ ครั้งหนึ่งผมเคยไปตีแหยมตายครับ
โอเคครับ คือ
พูดไม่ครบนะ มึงตีกูด้านหลังด้วยนะ
โอเคครับ การเดิมพันครับ เล่นยังไงดี เงินเดิมพัน
เออไอ้นี่คือต้องให้ไรฟอร์ดเลือกหรือเปล่าครับ
ทางคู่ตกลงกันได้เลยครับ
อาตีฮิวเป็นคนเลือกก่อนเลยก็ได้ครับ
เก็บอันนี้ก่อนครับ
นี่คือเงินเดิมพันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ผม
อืม ถ้าถ้าผมจะเดิมพันเป็นห้าเออไม่เอาแท็กแก๊งไม่เอาเงินเดิมพันได้ไหมครับ
ไปสภาพหมดแล้วโลก
ได้ครับ แต่ผมขอสิบเออได้ไหมผมไม่เอาเดิมพันเงินไม่เอาแท็ก ผมขอสิบเออได้ไหม
เจอสภาเดี๋ยวเจอสภาก็ได้
ขอไปเซตของที่เลเบลรอแป๊บนึงนะ เดี๋ยว
สิบเออแล้วครับ
ใช่ครับ
ถ้าเกิดห้าเออมีเงินเดิมพันได้ไหมครับ
ไม่เอาครับ ไม่ไม่ไม่อยากได้เงินเนาะ
สิบสิบเออดีกว่าครับ
ไม้โดนจนได้
สิบเออแล้วครับ
ครับผม
ครึ่งครึ่งได้ไหมครับเจ็ดได้ไหม
อ๋อสิบครับ
ไปแล้ว
หรือไม่จำกัดเถียง
เออเดี๋ยวมันจะสองชั่วโมงหมดแล้วดิ
นี่มั่นใจไปหรือเปล่า
หมายถึงเราหรือเปล่าวะพี่อันเนี้ย
ขอสิบเออขอสิบเออครับ
สิบเออครับสิบเลยสิบเออครับ
สิบเออนะครับ ทั้งคู่ตกลงเป็นที่สิบเออครับสิบเออใครชนะใครถึงก่อนชนะถูกต้องนะครับ
ถูกต้องครับ
โอเค
กี่วันนับกี่วัน
เดี๋ยวจะผมถามเป็นที step พี่พี่ไรฟอร์ดโอเคครับ ถ้ามันเสมอกันทำไงดี จะจบจบเสมอหรือว่ายังไง
ก็ตัดจบเสมอเลยครับ
เออ หมายถึงว่ากี่วันจบที่วันแล้วก็เสมอใช่ไหมครับ
อ่ะสมมติว่าเล่นสมมตินะเล่นสองวันพอมันหมดเวลาแล้วเสมอเท่ากับอาเออเท่ากันจะทำยังไงดี
อ่าใช่ครับ มันไม่มีเดิมพันอยู่แล้วนี่
สัตก็ ตัดตัดเสมอนะโอเคโอเคได้ได้
มันก็ไม่เป็นไรอยู่แล้ว
โอเคครับเล่นกี่วันครับ
สามไหม
อ้าวสามวันเลยเมื่อกี้ยังบอกสองชั่วโมงจบอยู่เลย
ไม่หมายถึงว่าเจ็ดเออเดี๋ยวมันจะสองชั่วโมงจบไง
อ๋อเอาสักสองวันไหมครับสี่ห้า
สองวันสี่ห้าได้ครับ
สี่ห้าก็คือวันนี้วันนี้มาอ่า
เอ่อถ้าถ้าเป็นสี่กับห้ามันจะนับวันนี้เป็นวันที่หนึ่งนะครับมันจะเป็นสามวันนะครับ
ใช่ใช่เราเราจะต้องประกาศวันนี้เพราะทุกคนคุณคุณมาคุยแล้ว
อ่างั้นจะเป็นสามวันก็ได้ครับ
มาตกลงแล้ว ใช่แล้วอยู่ที่คุณตกลงว่าวันเนี้ยคุณจะชิมกันเลยไหมหรือว่าจะเริ่มตีพรุ่งนี้แล้วแต่ แต่ถ้าเข้ามาในระบบสภาแล้วสภาต้องประกาศเลยครับ
อ่าโอเคครับสภางั้นก็สามวันครับ
อ่าสามวันนี่คือจบวันที่วันที่ห้าวันที่ห้าใช่ไหม
ห้าครับ
ห้าครับห้าทุ่มห้าสิบเก้า
ครับ โอเคครับได้ครับ
ยันเมืองลีก็ได้ครับครับเพื่อไว้ โอเคครับ
เอ่อ
นับไฟนับไฟไหม มีขั้นต่ำต่อวันไหม
ก็ นับไฟไม่ต้องนับก็ได้ครับ
ไม่นับเนาะอยู่ที่ทั้งคู่เลยเนาะ เวลาในการทะเลาะวิวาทยังไงดี
เออเดี๋ยวครับถ้ามันไม่ไม่นับไฟท์นี่หมายถึงว่า
ผัดวันได้ไหมวันนี้เล่นไม่ได้วะ
จำจำกัด
ไม่นับไซส์ต่อวัน
ก็ก็คือ
อ่า
อาจจะไม่ได้เจอกันอย่างนั้นหรอ
ก็เป็นภาระ
คือกรณีถ้านับไฟต่อวันนะครับ
ไม่ไม่นับไฟนี่คือไม่นับไฟนี่คือ
ถูกไหม
ถ้ากรณีเอ่อขออนุญาตนะครับ
ครับ
กรณีนับไฟเนี่ยหมายความว่าเอ่อทางนั้นต้องมีไฟขั้นต่ำว่าเอ่อวันหนึ่งจะต้องเจอกันเพื่อทะเลาะวิวาทนะครับเอ่อขั้นต่ำกี่วันแล้วในไฟนั้นจะต้องมีแต่ละฝั่งฝั่งละขั้นต่ำเท่าไหร่เพื่อนับเป็นหนึ่งการทะเลาะวิวาทต่อวัน
มันจะเลิกนะ
อ๋อ
ใช่ครับ
หนึ่ง
โอเคครับ
อยู่
อ๋อ
ไฟ
โอเคครับ
งั้น
อยู่ที่ทั้งคู่เลยจะจะจะเอาก็ได้ไม่เอาก็ได้ครับ
เอาเอาเอาดีกว่าครับ
แล้วแต่
เอาเอาก็ได้ครับถ้าอย่างนั้น
กี่ไฟกี่ไฟต่อวันครับ
เออขั้นต่ำสามครับ
สามมีจำกัดมีนับจำนวนคนไหม หรือว่าไม่นับ
เออเกินต้องเกินเกินครึ่งอะครับ
ครึ่งคือ ครึ่งของแก๊งของของทั้งสองแก๊งถูกไหมครับ
ครึ่งของแก๊งอะครับ ครับ ถูกต้องครับ
สมมุติว่ามียี่สิบทั้งคู่ต้องมีคนฝั่งละสิบ
ถูกต้องครับ
โอเคครับ เวลาครับ peak time ยี่สิบสี่แล้วเลือกได้เลยครับ
ให้ไรฟอร์ดเลือกไหมพี่อันนี้
ยี่สิบสี่ไหมครับ
เราเลือกเยอะ
peak time ไหมครับ peak time อย่างเดียว
ก็ยี่สิบสี่ได้ไหมครับ
peak peak time ได้ไหมครับ peak time อย่างเดียวได้ไหมครับ
เอางี้ถ้าถ้าพี่ทำขอขอเก็บตัวหลุดได้ไหมครับ
อ๋อได้ครับ ถ้าเก็บตัวหลุดได้ครับ
ครับ
ครับ fight จะนับแค่ peak time ถูกต้องไหมแต่
ครับ
แต่ถ้าสมมติว่านอกเวลาตัวหลุดแล้วตัวหลุดเออจะนับในสิบไหม
นับครับ
นับนะครับโอเค
แล้วก็ไฟขั้นต่ำสามไฟนะครับ ต่อวัน
ครับแต่อ่า fight ขั้นต่ำจะนับหลังหลังอ่าช่วง
อ่าถ้า
peak time ถูกต้องไหมครับ
ถ้าในกรณีถ้าเกิดว่ามันเล่นมันเล่นแล้วมันไม่ถึงสามไฟต์ต่อวันหรอครับ เล่นแบบคือเราเล่นตลอดอะ
ก็จะมีการนัดไฟท์อีกที
อยู่อยู่ที่
เรา
หนึ่งครับ
ทั้งคู่ตกลงกันครับว่ายังไง
คือเราเราไม่ได้หลบเราไม่ได้หลบ เราไม่หนี เราไม่ได้หาย เราสู้ตลอดแลกกันไปแลกกันมาเงี้ยครับ แต่มันไม่ถึงสามไฟต์อะครับ มันมีจังหวะอุ้มจังหวะลากอุ้มด้วยอะไรเงี้ย ผมเกรงว่ามันจะไม่ถึงสามไฟต์ต่อวัน ถ้าถ้าในกรณีถ้ามันไม่ถึงสามไฟต์ต่อวันเหรอครับ
อันนี้สภาต้องเป็นคนจัดให้ไหมครับ ถ้ามันไม่ถึงสามไฟครับ
ทั้งคู่คุยครับทั้งคู่คุยทั้งคู่คุยเลยครับเอายังไง
คือด้วยความที่มันเป็นในสภาครับ
ใช่ครับ
ทั้งคู่ต้องตกลงกันเองเลยครับว่าถ้าไม่ถึงสามไฟต์ต่อวันจะมีการนัดไฟต์หลังเที่ยงคืนเพื่ออาเล่นต่ออีกหน่อยไหมหรือว่าตาจบวันนั้นอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ถ้าถ้าสมมุติว่า story เนี่ยตั้งแต่ peak time เนี่ยมัน run มาตลอดเลยครับ แต่มันไม่ถึงสาม fight เพราะด้วยเนื่องจากกรณีที่เราอุ้มกันเก็บตัวหลุดหน้าคุกอุ้มสวนอะไรเงี้ยบางทีถ้ามันไม่ถึงอย่างเงี้ย จะเป็นไรไหมครับ
อยู่ที่ทั้งคู่ตกลงเลยครับ
งั้น fix เป็นสองไหมแหยม
อะไรอะไรนะเฮง
หมายถึง fix fight อะ fix สองก็พอมั้งน่าจะพอแหละสองอะสามมันก้ำกึ่ง
เออผมกลัวมันเออมันจะเล่นไม่เต็มอ่ะถ้าถ้าถ้าแบบเล่นเต็มเต็มแล้วมันเหลือสองได้ปะล่ะถ้าอย่างนั้นอ่ะ
ได้ครับสอง fight ได้ครับ แต่ผมสอง fight ผมคิดว่าถึงอยู่แล้วครับสอง fight อ่ะแต่สาม fight อะผมผมกลัวว่าบางทีมันมีอุ้มมันมีสวนอะไรกันเงี้ยมันจะไม่ถึงสาม
อืมสามสามมันก้ำกึ่ง
fight ครับ
สองได้นะพี่
อ่ะครับ เพราะว่าสุดท้ายมันก็มาอยู่ที่ตกลงกันอยู่ดี
เป็น ใช่ถูกต้องครับ
ใช่ไหมครับคุณ
ใช่ใช่ใช่อยู่ที่ความเต็มที่ของทั้งคู่ครับโอเคนะครับก็เป็นเปลี่ยนเป็นสองไฟล์เนาะต่อวันเล่นอ่าการปล้นเหรอครับ
ครับผม อ่าแล้วแต่
กับครูดาว
ตีฮิวเลยครับ
กฎประเทศเลยครับปล้นกฎประเทศเลยครับ
ปล้นกฎประเทศครูดาวออกคุก
ครับปล้นแล้วห้ามอุ้มครับ แล้วก็ cooldown ออกคุกผมผมขอไม่เอาเลยได้ไหมครับ
Story ปล้นแล้วอุ้มได้ไม่ใช่เหรอ
มังกรฟ้าว่าไงครับ
จะเสียเปรียบเว้ยพี่
ฮัลโหล
ให้เขาคิดก่อนให้เขาคิดก่อน
อ๋อ
เอา cooldown ได้ไหมครับ
ไม่ไม่เอาได้ไหมครับ เล่นกันแบบก็คือไหนๆเล่นกันแล้วก็คือเต็มที่กันไปเลยครับ cooldown ก็ไม่ต้องเอาครับเอาแค่ cooldown เอ๋ออย่างเดียวครับที่เข้าตู้
อ่าโอเคครับ ได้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 ครับตีฮิว
มาโอเคครับไม่เอาครูดาวออกคุกแต่ปลดแล้วก็ปล้นตามกฎประเทศนะครับ
ครับผม
ไม่ย้ำอาวุธได้ไหมครับ
อยู่ที่ทั้งคู่ตกลงกันเลย
มันน่าจะย้ำยากอยู่นะคะสิบห้านาทีเนี่ย
แต่ผมเกรงว่าถ้าพรุ่งนี้มันมีหลายคู่ครับมันอาจจะ
ไม่ไม่ไม่ย้ำก็ได้ครับ
โอเคครับ
โอเคนะครับข้อตกลงคือไม่ย้ำนะครับ ครับผม
อ่าอย่าเอางี้ไหมถ้าครบสิบเราก็ต้องชุบเขาเลยไหมหรือว่า
ชุบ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 ต้องชุบอยู่แล้ว
ถ้า
ถ้าฝั่งไหนฝั่งหนึ่งครบสิบคือชุบเลยนะครับ
กักศพไหมครับ
ปกติ
แล้วแต่เลยครับ
อ่าปกติเลยนะครับโอเคได้ครับ
พรุ่งพรุ่งพรุ่งนี้ไม่ไหลคู่
แล้วผมผมอีกอีกเรื่องหนึ่งได้ไหมครับเรื่องของการพาวรถพอดีผมเล่น story มาแล้วปัญหาตรงนี้มันเยอะเช่นแบบว่าถ้ารถหลุดจริงๆผมอยากให้ถ่ายรูปลงติดเทรนครับแล้วเราจะไม่พาวคันนั้นแต่ถ้าไม่ได้ถ่ายรูปลงติดเทรนสามารถพาวรถได้เลย
ได้เลยครับไม่มีปัญหา
อันนี้เข้าใจตรงกัน
เข้าใจตรงกันครับ
โอเคครับ
เข้าใจตรงกันครับ
อย่างนี้
กันโอเค
ถ้าถ้าสมมติมันแบบมันกระทันหันเหมือนบางทีแบบเหมือนพวกผมโดนไล่หรืออะไรอยู่แล้วใช้รถอยู่มันไม่มีเวลาโพสอะฝากโพสโพสแบบโพสติดเทรนไว้หน่อยได้ไหมได้แบบเดี๋ยวให้บางคนเขาตอบให้เพราะบางทีแบบพี่นึกออกไหมว่าเราได้รถหลุดมาแล้วแบบใช้คันนั้นหนีตำรวจอยู่เราไม่ได้มีเวลาถ่าย
ครับผม ให้เพื่อนโพสได้ไหมครับ
ใช่แค่แบบเอ้ยคันนี้หลุดหรือเปล่าช่วยเช็คให้หน่อยแล้วเดี๋ยวพวกผมตอบแบบไม่เกินห้าที
อ่ะโอเคได้ได้ครับ
คือยังไม่ยังไม่ต้องผ่านนะครับแบบ
งั้นถ้าถ้าเกิดว่าไม่ตอบไม่ตอบเกินสักหนึ่งนาทีไหมเผื่อบางทีมัน story มันต่อเนื่อง
นาทีสองนาที
ได้ครับได้ได้
โอเคครับโอเคได้ครับผม
ครับ
ถามเช็คเพื่อให้ช่วยอีกรอบนึงนะครับ
ปกติเลยครับ น่าจะครบแล้วครับ ได้เลยครับ
เช็คบัตรประกันในตัวดีๆนะทุกคนเลย
เดี๋ยวผมจะอ่านข้อมูลนะ
เอ่อเปิ้ลเราอุ้มต่อได้ใช่ไหมครับถ้ามันเป็น story
กฎคุยอยู่ที่ทั้งคู่ตกลงครับมันเป็นกฎประเทศนะครับ ทั้งคู่ตกลง
ตอนน้องพี่ฝากไอ้นี่หน่อย ticket หน่อยดิ
เอ่อเมื่อกี้ที่ทางไรฟอร์ดบอกคือตามกฎประเทศที่ว่าปล้นเสร็จแล้วจะอุ้มต่อไม่ได้นะครับที่ไรฟอร์ดพูดเมื่อกี้ตกลงคือจะยังไงเอ่ย
story แกงอ๋อคือปล้นแล้วห้ามอุ้มครับ
คือคือตรงเนี้ยครับตามกฎประเทศเนี่ยถ้ามีการปล้นแล้วอ่ะมันจะอุ้มต่อไม่ได้แต่ว่าเราสามารถตกลงกันได้ว่าอ่ะเราจะเล่นแบบว่า ปล้นเสร็จแล้วอุ้มต่ออะไรเงี้ยหรือเปล่าอันเนี้ยมันมันเป็นมันแล้วแต่ทางสองฝั่งตกลงกันครับ
พี่คาริน ต่อได้แล้วปะ
ที่เขาประชุมกัน
story
ได้ยินได้ยินพี่ไหมครับได้ยินพี่ไหม
ได้ยินแล้วครับพี่คารินน้องขอโทษน้องเพิ่งเข้าเมืองมากัน
พี่จะบอกว่าเอ่อที่ตกลงกันไว้ต้องยกเลิกก่อนนะครับ
ใช่ไหมพี่คาริน
พี่โดนแล้วครับน้องน้องเตรียมตัวกันให้ดีอะแอบ แอบได้ก็แอบนะน้องเออเออ
ได้ครับพี่ขอบคุณครับ
ครับ
ขอโทษ
ได้ไหมครับ
ปล้นแล้วอุ้มได้ไหมครับ
มันมันมันน่าจะง่ายกว่านะเล่นปล้นแล้วอุ้มได้ดีกว่าผมว่ามันน่าจะ
ได้ครับปล้นแล้วอุ้มได้ก็ได้ครับ
อะไรเยอะแยะ
ได้ครับผมได้ครับผมได้เลยตามตามนั้นเลยครับ
ครับ
มีลี่พี่พี่ปิ๊ก
โอเคครับ
พี่ปิ๊กใส่ชุดใส่อะไรเตรียมของอยู่นี่พี่พี่
เดี๋ยว
สูตรไป
ผมจะอ่านทวนให้อีกรอบนะ
พี่เปลี่ยนสูตรแล้วเซ็ตของเข้าตัว
คือเหตุผลในการทะเลาะวิวาทนะครับ ก็เคย อ่าทางแหยมเคยโดนไรฟอร์ดตีข้างหลังนะครับ เงินเดิมพันไม่มีกติกาเล่นสิบเอ๋อใครได้เอ๋อสูงสุดชนะถูกต้องไหมครับ ถ้าไม่ถึงสิบ
ใช่ครับ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ขั้นต่ำสองไฟต์ต่อวันจำนวนเกินครึ่งของแก๊ง cooldown ออกคุกไม่เอา cooldown คนเอ๋อตามกฎประเทศปล้นปล้นและอาปล้นแล้วสามารถอุ้มต่อได้นะครับ เล่นสามวันถึงวันที่ห้าสิงหานะครับ เวลาสามให้ห้าทุ่มห้าสิบเก้านะครับ peak ลาเล่นช่วง peak time และสามารถเก็บตัวหลุดได้ เออเออช่วงอ่านอกเวลา peak time นับนับในจำนวนเออนะครับ
โทษทีพี่วเมื่อกี้ไม่ได้ตอบกำลังตั้งใจฟังไม่ได้
ครับ
ครับผม
ต้อง
เดี๋ยว
ยกเลิกค่ะพี่ยกเลิกยกเลิก
ทั้งคู่จะเริ่มวันนี้เลยไหมหรือว่ายังไงดีลองคุยกันก่อนก็ได้แล้วแต่นะครับ ทางสแต่ทางสภาจำเป็นต้องประกาศเริ่มการทะเลาะวิวาทให้ครับ
ครับตามตามนั้นเลยครับ เริ่มเลย
เอาไหม
ครับ เดี๋ยวสภาจะประกาศ cooldown ให้เริ่มตอน
สองสอง
อ่าสามทุ่มสิบห้าโอเคไหมครับ
ไม่ให้ไปหา
ครับผม
ให้ให้เวลาสิบนาทีในการเตรียมตัว
พี่เปลี่ยนชุดแล้วรอแรง
ได้ครับ
ตามนั้นครับ
ได้ครับผม
อ่าครับขอให้ทั้งคู่เล่นกัน
แป๊บนึงแป๊บนึง
ได้ครับ
โอเคครับเชิญครับ
ฝากแท็กแก๊งอะไรอย่างนี้ติดต่อสภาส่วนตัวได้เลยนะครับ
ได้ครับได้ครับ
สภาคนไหนก็ได้นะ ไม่ใช่สภาประจำแก๊ง
โอเค
มาฝากแบบว่าตอนไหนก็ได้ถูกไหมครับ
พี่แจ้งหมอ
ใช่ครับแต่ช่วงเวลา story นะครับ
โอเคครับ
ครับนอก
ไปตำรวจเลยก็ได้พี่ตำรวจด้วยเลย
มา
เดี๋ยวโทรแจ้งหมอขอ